กราบสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป๋าจอนเช่นเคย ใครที่กดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยหน่อยละกัน วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคบาคาร่าที่ผมลองใช้เล่นแล้วมันเข้าดีให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สูตรที่ผมใช้แล้วค่อนข้างแม่นโดดเด่นก็จะเป็นสูตรฟันปลา สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้ง่ายเลยนะครับเราจะใช้วิธีการดูแต้มในฝั่งที่ชนะ นะครับว่าชนะด้วยแต้มเท่าไหร่แล้วเราค่อยเอามาดูประกอบการตัดสินใจ เล่นง่ายมากๆสำหรับสูตรนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปลองเล่นกับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอฝากไว้หน่อยแล้วกันสำหรับกลุ่มเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกลุ่มดีๆเล่นนะครับก็ลองเข้ามาเล่นด้วยกันได้ในกลุ่มเราเล่นกันทุกวันนะครับเพื่อนๆเยอะเลยเล่นแล้วไม่เหงาดีสนุกสนานนะครับ ใครสนใจเข้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการขอเข้าไว้ให้ที่ด้านใต้คอมเมนต์ละกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุยกันกับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ก็จะพาไปลุยกันที่ค่าย Sexy Gaming เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่ เดี๋ยวมาเล่นกันกับสูตรนี้มาดูกันว่ามันใช้ได้ดีขนาดไหน อ่ะโอเคเข้ามาแล้วเนาะสำหรับวิธีการเลือกห้องนะครับก็พยายามเล่นห้องที่มีเสมอน้อยๆแล้วก็อยู่ไกลๆนะครับน่าจะเป็นห้องนี้เนาะ ห้องอื่นเสมอทุกห้องเลยนะครับห้องหนึ่งนี่สี่แถวยังไม่มีเสมอเลย อ่ะเข้ามาเขาก็เปิดไพ่เสร็จพอดีเลยเนาะ เนี่ยนะครับสำหรับวิธีการเล่นด้วยสูตรนี้เราจะดูแต้มในฝั่งที่ชนะเนี่ย ว่าชนะด้วยแต้มเท่าไหร่แล้วเราก็เอามา เปรียบเทียบในตารางสูตรนะครับ อาตะกี้ฝั่งแดงชนะด้วยแต้มหกแต้มเนาะอ่ะตามเทคนิคฟันปลานะครับชนะหกแต้มต้องเล่นสีน้ำเงิน ใส่ไปก่อนเลยนะครับสำหรับไม้แรกเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดหัวได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ใบแรกได้อะไรใบแรกเก้านะครับสวยอยู่ป๊อกไหม โอ้โหทุเรศมากนะครับใบแรกเก้าใบสองเหลือศูนย์ แม่ไม่ได้ลุ้นใบสามเลยเนาะ ฝั่งเขาได้ป๊อกแปดเลยนะครับ อ่ะไม้นี้เปิดหัวได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะไม้แรกเป็นของเขาก่อน อ่ะตาตะกี้นะครับฝั่งแดงก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะแล้วก็ชนะด้วยจำนวนแต้มแปดแต้มนะครับ แปดแต้มตามเทคนิคฟันปลาเราต้องเล่นไปที่สีน้ำเงินแล้วก็ทบขึ้นไปเป็นสองเท่านะครับ อ่ะเล่นแบบทบมาติงเกลอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไม้ทบของเราจะเป็นยังไง จะเอาอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันกับไม้นี้ ใบแรก ใบแรกบอร์ดนะครับ สี่แต้ม ใบสามสวยๆหน่อยดิ ไม่เพิ่มเลยนะครับ อ่าเขาลดแต้มเนาะ อ่าไม้นี้ก็กลับมาเป็นของเรานะครับ แหมแต้มต่ำก็กินนะครับแต่ก็กินแบบหวาดเสียวหน่อย กลัวเขาจั่วดีเนาะ อ่าตะกี้ฝ่ายชนะนะครับก็จะเป็นฝ่ายน้ำเงินแล้วก็ชนะด้วยจำนวนแต้มสี่แต้มอ่าชนะสี่แต้มแบบนี้เราต้องเล่นสีน้ำเงินนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็กลับมาเดินที่ไม้หนึ่งใหม่ อ่ะนะครับสำหรับวิธีการเล่นแบบนี้หลังจากที่เราทบเข้ากลับมาเดินไม้หนึ่งใหม่ทุกครั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่า ไม้ที่สองจะมาติดติดไหม บอร์ดทั้งคู่ เราหกแต้มนะครับกลางๆเนาะ ใบสามบอร์ดไปอีกดิ นั่นแหละนะครับสวยงามไม้นี้เขาจั่วสองเข้าเนาะ อ่ะไม้ที่สองเป็นของเรานะครับ อ่ะก็อย่าลืมจำแต้มในฝั่งที่ชนะไว้ด้วยนะครับเวลาเล่นด้วยสูตรนี้ อ่ะตาที่แล้วน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ชนะด้วยจำนวนแต้มหกแต้มนะครับ อ่ะชนะหกแต้มแบบนี้ไม้นี้เราต้องเล่นสีน้ำเงินนะครับอ่ะใส่ไปเลยที่สีน้ำเงินเนาะ ก็จะเป็นไม้บวกไม้ที่สามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมาติดติดไหม ตอนแรก ผิดเนาะตอนนี้ได้มาสองไม้ติดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันไม้สามเป็นไง โอ้โหห้าแต้ม แม่เขาไม่ลดเลย แม่นะครับได้แค่สองไม้ติดเนาะ แล้วก็มาโดนกลับคืนไปอีกหนึ่งไม้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่เราโดนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเป็นไม้ทบเหมือนเดิมเนาะทบแบบมาติงเกลนะครับ อ่ะตะกี้ฝั่งแดงเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ชนะด้วยจำนวนแต้มเจ็ดแต้มนะครับ อ่ะชนะเจ็ดแต้มแบบนี้ไม้นี้ต้องเล่นแดงนะครับ แล้วก็ทบขึ้นไปเป็นสองเท่าเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันไม้ทบของเราจะเอาอยู่ไหมสำหรับรอบนี้ ใบแรกเท่าไหร่เปิดมาสิ บอร์ดอีกแล้ว เออนะครับไม้นี้ใบสองเราจั่วดีนะครับได้ป๊อกเก้าเลย แม่เห็นฝั่งตรงข้ามยืนสูงนี่ก็หวาดเสียวเนาะยืนหกนะครับ อ่าไม้นี้กลับมาเป็นของเรานะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมเนาะใช้แต้มในฝั่งที่ชนะมาดูนะครับตะกี้แดงเป็นฝ่ายชนะด้วยจำนวนแต้ม เก้าแต้มนะครับ อ่ะเก้าแต้มแบบนี้ไม้นี้ต้องเล่นสีแดงนะครับ ใส่ไปเลยที่สีแดงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะสวยหรือเปล่าสำหรับไม้นี้ ขอสวยๆหน่อยดิป๊อกเก้าอีกสักรอบดิ ฝั่งตรงข้ามแปดลดแต้มหน่อย โอ้โหไม่ลดเลยว่ะ แม่นะครับ ตอนนี้เหมือนจะถูกไม้ผิดไม้เลยเนาะ ผัดกันป๊อกนะครับ เขาป๊อกบ้างเราป๊อกบ้างแม่แต้มต่ำนี้โดนตลอดเลยนะตอนนี้ มีแต่แต้มสูงๆทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นเป็นไม้ทบอีกรอบนะครับ ตะกี้น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ชนะด้วยจำนวนแต้มแปดแต้ม อ่ะแปดแต้มแบบนี้เราต้องเล่นสีน้ำเงินนะครับ เป็นไม้ทบอีกรอบ แม่เหมือนถูกไม้ผิดไม้บ่อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง สำหรับไม้นี้ ใบแรกเจทั้งคู่ โอ้โหสามแต้มทุเรศมาก เขาเจ็ดอีกแล้ว อ่าไม้นี้เราจั่วดีนะครับ จั่วหกเข้าได้เก้าหลังเลยเนาะ เห็นไหมนะครับรอบนี้เหมือนแต้มต่ำนี่แม่แทบไม่ได้กินเลยนะ แต้มมีแต่สูงๆทั้งนั้นเลย อ่ะไม้นี้ก็กลับมาเป็นของเรานะครับ อ่ะตะกี้ น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปด้วยแต้มเก้าแต้มเนาะเก้าหลังนะครับ อ่ะแต้มเก้าแบบนี้ต้องเล่นสีแดงนะครับ ใส่ไปเลยที่สีแดง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไม้นี้จะเป็นยังไง <coughs> สวยๆหน่อยดิ ปอกแปดปอกเก้ามาเลยนะ ใบแรกเจ็ดแต้มนะครับ เขาเหลือสอง อ่านะครับไม้นี้เราป๊อกเก้าจริงๆด้วยนะครับ สูงทุกเปิดจริงๆเลยนะแต้มนะครับ มีแต่แปดแต่เก้าทั้งนั้นเลย อ่ะไม้นี้เป็นของเรานะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งแดงก็เป็นฝ่ายชนะไปชนะด้วยแต้มเก้าแต้มเนาะ อ่ะเก้าแต้มแบบนี้นะครับตามสูตรฟันปลาเราต้องเล่นไปที่ ฝั่งสีแดงนะครับอ่ะใส่ไปเลยสำหรับไม้บวกไม้ที่หกของเรา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยดูนะว่าแต้มจะสูงอีกไหม น่าจะแปดจะเก้าทุกรอบเลยมั้งเนี่ยที่เล่นมา สี่ห้า ตาที่แล้ว เขาบอด เราเจ็ดแต้มนะครับ เออนะครับเขาจั่วไม่ดีเนาะจั่วได้หนึ่งแต้มนะครับ ไม้นี้เสร็จเราอีกไม้เนาะ อ่ะก็เป็นไม้ที่หกเนาะ อ่ะอีกไม้ก็จะเป็นไม้ขึ้น สามหมื่น แล้วนะครับไม้ถึงเป้าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะถึงเป้าในไม้นี้เลยไหม อ่ะตะกี้ฝั่งแดงนะครับเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ชนะด้วยจำนวนแต้มเจ็ดแต้มนะครับ อ่ะชนะเจ็ดแต้มแบบนี้ตามสูตรฟันปลาเล่นแดง ใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปิดเซตสวยๆในไม้นี้เลยไหม ขอสวยๆหน่อยดีเนี่ย บล็อกแปดบล็อกเก้าให้ดูหน่อยฝั่งแดง แหม่แปดอยู่ฝั่งเขาอ่าลดแต้ม โอ้โหสองใบบอร์ดทุเรศมาก ใบสาม เออนะครับจั่วให้มันได้แบบนี้หน่อยเนาะ อ่ะไม้นี้ได้เก้าหลังนะครับเป็นของเราเรียบร้อยสำหรับไม้ถึงเป้าเนาะ แม่สูงทุกเปิดเลยนะครับแต้มเนี่ย เจ็ด แปด เก้าทั้งนั้นเลย อ่ะถึงเป้าเดี๋ยวผมขอหยุดแล้วกันนะครับเวลาเล่นผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับวางเป้าไว้เล่นถึงเป้าก็หยุดนะครับ จากงบหมื่นเนาะตอนนี้ก็เป็น สามหมื่นกับสี่ร้อยนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่เข้าดีอยู่นะครับที่ผมเล่นในวันนี้ ใครที่เล่นอยู่ก็ลองหยิบไปเล่นดู อ่ะก็ขอฝากไว้อีกรอบแล้วกันเนาะ นะครับสำหรับกลุ่มใครที่ยังไม่มีกลุ่มดีๆเล่นนะครับก็ลองเข้ามาเล่นด้วยกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการขอเข้าไว้ที่ด้านใต้คอมเมนต์นะครับ ในกลุ่มเนี่ยคนที่เล่นเก่งๆเยอะนะครับเทคนิคแนวทางต่างๆนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ อ่ะวันนี้บวกเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ